ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้มารีวิว ข้อมูลเกี่ยวกับชาร์ลคาตาคุริ มา ในช่วงสาระวันพีช ภาค ลูกน้องกลุ่ม บิ๊กมัม นั่นเอง แต่คลิปนี้จะลงหลังคลิป ของ พลเรือโทกราฟและก็จอมพลเรือ เซนโงคุ จะลงต่อกันเลยก็อันนี้คือ อี พี ที่ อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว สิบแต่ว่าคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับพลเรือเอกริวคุกิวกับพลเรือเอก พลเรือเอกฟูจิโทระ ตั้งชื่อสลับกันแต่ว่า ไม่รู้วิธีเปลี่ยนเดี๋ยวจะพยายามหาวิธีเปลี่ยน วันนี้มาที่ การรีวิวชาร์ลอตคาตาคุริ หนึ่งในสามแม่ทัพขนมหวานของ กลุ่มบิ๊กมัมจะมีสามคน จะมีชาร์ลอตคาตาคุริแล้วอีกสองคนที่จะมา ต่อกันเลย เพราะไม่ได้ลงคลิปมานานกว่าตั้งเจ็ดวันแล้วคือหนึ่งสัปดาห์แล้ว อี พี นี้เป็นของชาร์ลอตคาตาคุริชาร์ลอตคาตาคุริเป็นหนึ่งในหนึ่งใน แม่แม่ทัพ หนึ่งในสามแม่ทัพขนมหวาน และเป็นคนแรก และคนเดียวที่ค่าหัว ของทั้งกลุ่มที่ไม่รวมบิ๊กมัมที่เกินพันล้าน ค่าหัวของชาร์ลอตคาตาคุริมีหัว หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด ล้านหรือเปล่าหนึ่งพันเจ็ดล้านเบลี มาดูที่รูปร่างลักษณะก่อนตัวนี้มีอาวุธมีผลปีศาจแต่ไม่มีเรือเพราะเขาเป็น ลูกน้องของกลุ่มบิ๊กมัมถ้าจะใช้เรือก็ใช้เรือของบิ๊กมัมเลย จะมีเรือแยกก็ได้แต่ว่า มันสูตรรวมว่าเป็นของบิ๊กมัมเพราะว่าบิ๊กมัมเป็น เจ้าของและเป็น ประเดิมกันที่ รูปร่างของชาร์ลอตคาตาคุริจะมีรูปร่างสูงมาก แต่ไม่ได้สูงระดับสิบเมตรสูงประมาณห้าเมตรได้ประมาณห้าเมตร เพราะเขาเป็น แล้วก็มีรูปร่างหนัก ผอมแข็งแรงมากกำยำ และมาดูที่ลักษณะอาวุธ อาวุธที่คา ตาคุริใช้ก็จะเป็นอาวุธ หอก ซึ่งเป็นหอกที่ มีสองง่าม หอกที่มีขนาดใหญ่มากถ้าเทียบกับในเรื่อง เพราะส่วนใหญ่อาวุธส่วนมากอาวุธในตัวที่ ตัวละครก็ใช้ก็จะมีความใหญ่กว่าตัวละคร นั้นๆถ้าเป็นพวกหอกแต่ว่าถ้า อาวุธเป็นขวานหรืออาวุธเป็นดาบก็จะ มีความใหญ่ที่ไม่เทียบเท่ากับ หอก และมาดูที่ผลของปีศาจของชาร์ล็อตคาตาคุริ ผลปีศาจของชาร์ล็อตคาตาคุริคือผลโมชิโมชิโมชิ เป็นผลปีศาจสาย พาราเมเซีย ความสามารถในการสร้างโมจิควบคุมโมจิและสามารถ แต่จะมีความสามารถคล้ายๆกับสายโซสายโลเกีย เพราะว่าเขาถ้าอยู่ในสภาวะสภาวะอื่น จะไม่สามารถโจมตีเขาได้ง่ายเพราะจะมี สภาวะเหมือนสายโลเกีย แล้วก็สามารถกักเก็บอาวุธไว้ในตัวได้ จากที่ที่เขาเอาหอกไว้ในมือ แล้วก็มี พลังในการควบคุมโมจิถ้าอยู่ในสภาวะตื่นเหมือนกันก็จะสามารถ ใช้พลัง ใช้พลังในการเปลี่ยนของรอบข้างให้เป็นโมจิได้ อย่างง่ายดายเลย แล้วก็ ความสามารถก็มีหลากหลายสามารถสร้าง สามารถสร้างหรือว่า ควบคุมโมจิได้อย่างใจนึกเลย แล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับถ้าชอบกดไลค์ ใช่กด ซับสไครบ์ แล้วก็เป้าหมายก่อน สิ้นเดือนนี้ขอให้ถึงสิบ ซับสไครบ์เร็วๆก็คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ไปแล้ว